สามลีขายหอยสามรวยขายสีสามสีแรงหวยสามรวยแรงปี สามลีขายหอยสามรวยขายปีสามสีแรงหวยสามสีปีปีสวัสดีครับผมฮานาซุมิจุเรงฮานาจูไดสมยศนะครับทุกคนนะครับผมกำลังอยู่ที่ไทยห้าปีแล้วนะครับอยู่ที่ไทยห้าปีแต่ยังมีวัฒนธรรมไทยที่เข้าใจยังไม่ได้นะครับก็เลยวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมไทยสามอย่างที่อยู่มาไทยห้าปีก็ ยังไม่เข้าใจ วัฒนธรรมไทยที่ยังเข้าใจไม่ได้ที่หนึ่งก็คือ โรดนะครับเคยได้ยินเรื่องนึงนะครับว่าเวลากินโค้กเวลากินน้ำเปล่าเวลากินเครื่องดื่มคนไทยมักจะใช้หลอดเครื่องดื่มแก้ว กระป๋อง ขวดอย่างไรก็คนไทยมักจะใช้หลอดเพราะภาคติดแก้ว ติดกระป๋องติดขวดมันสกปรกนะครับอืมฟังเรื่องนี้แล้วเข้าใจได้ในประเทศไทยเวลาไปเซเว่นซื้อโค้กแล้วแถมหลอดด้วยใช่ไหมครับมาถึงไทยช่วงแรกๆหนังรู้สึกแปลกๆนะครับเพราะเวลาของญี่ปุ่นดื่มเครื่องดื่มภาคติดนะครับภาคติดแก้วติดกระป๋องติดขวดนะครับผมก็เลยสับสนว่าซื้อโค้กกระป๋องทำไมเทมโหลดแต่ฟังเรื่องนั้นแล้วผมเข้าใจโอ้นี่คือวัฒนธรรมไทยถ้างั้นใช้โหลดดีกว่าตั้งแต่ตอนนั้นเวลากินเครื่องดื่มผมใช้โหลดนะครับเวลากินโค้กใช้โหลดเวลากินน้ำเปล่าใช้โหลดเวลากินต้มข่าไก่ ใช้โหลดแต่วันหนึ่งผมสับสนอีกครั้งวันนั้นไปกินข้าวกับเพื่อนคนไทยเวลาเขากินเหล้าเขาไม่ใช้โหลดภาคติดแก้วเอ๊ะ คุณไม่ใช้โหลดหรอสกปรกไม่ใช่หรอโอ้โห เวลากินเหล้าใครใจโหลดอ่ะโอ้โหพูดอะไรเวลากินโค้กภาพติดแก้วสกปรกแต่เวลากินเหล้าภาคติดแก้วไม่สกปรก ทำไม วัฒนธรรมไทยที่ยังเข้าใจไม่ได้ที่สองก็คือ reaction ของคนไทยนะครับเวลาฟังไม่ค่อยออกคนไทยมักจะพูดแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะอ่ะอ่ะถ้าโดนคนไทยพูดแบบนี้แล้วคนญี่ปุ่นตกใจนะครับกลัวด้วยเพราะเวลาคนญี่ปุ่นฟังไม่ค่อยออกมักจะพูดว่าขอโทษครับ พูดอีกรอบได้ไหมครับแบบนี้นะครับเร็วเวลาทะเลาะกันคนญี่ปุ่นมักจะพูดว่าอ๋ออ๋ออ๋อก็สำหรับคนญี่ปุ่นถ้าต้องพูดแบบว่าอ๋อแสดงว่าโกรธอยู่ก็มาถึงไทยช่วงแรกๆผมพูดภาษาไทยไม่ชัดใช่ไหมครับตอนนี้ก็พูดไม่ชัดเหมือนกันตอนนั้นผมจวนจะซื้อชาไทยสวัสดีครับเอาชาไทยครับอ่ะผมตกใจกลัวด้วยก็เลยเป็นพูดไม่ชัดอีกสักครั้งอ่ะอ่ะอ่ะชาไทยชาไทยชาตังอ่ะชาชาตังชาไทยแล้วผมได้ชาดำวัฒนธรรมไทยที่ยังเข้าใจไม่ได้ที่สามก็คือพนักงานไทยนะครับทุกคนเคยไปญี่ปุ่นไหมครับคนที่เคยไปญี่ปุ่นคิดว่าตกใจแล้วนะครับเพราะพนักงานญี่ปุ่นพวกเขาแสดงออกรู้สึกโดยใช้หน้าตาโดยใช้ร่างกายนะครับอย่างเช่นพนักงานเซเว่นนะครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับลูกค้าเชิญครับอ่าเบบลูกค้าเบบลู เบบลูเบบลูเบบลูฮัลโหลโอกาสหน้าชื่อไหมนะครับโอกาสหน้าชื่อไหมนะครับเวลาสั่งอาหารแต่สินค้าหมดขอไปครับสินค้าตอนนี้หมดนะครับขอไปครับไม่มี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 มาถึงไทยช่วงแรกผมตกใจมากแต่มาอยู่ไทยห้าปีแล้วก็ชินแล้วนะครับตอนนี้คิดว่าทำงานที่ญี่ปุ่นลำบากมากทำงานประเทศไทยสบายกว่านะครับถ้าไปร้านอาหารที่มีลูกค้าคนต่างชาติเยอะก็ลำบากอีกนะครับสวัสดีครับ Mister how many people
ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง
อ่าสองคนครับโอเค please this way
เขาพูดอะไรวะ
How about the drink? อ๋อเอ่อมีโค้กไหมครับ Oh we don't have มีเป๊ปซี่ไหมครับ Oh we don't have อ่ามีอะไรบ้างครับ We have Est Cola.
เอสโตโกเป็นโคกเมืองกันไม่ใช่หรอ
Do you want to eat?
ผมพูดแค่ภาษาไทยคนนี้ทำไมพูดภาษาอังกฤษตลอดเลยอะ
คุณเป็นคนประเทศไหนครับ I'm Thai.
ถ้างั้นพูดไทยสิ
มีอะไรแนะนำไหมครับ This is simple and popular Thai hot and sour soup.
พอแล้ว
วันนี้ผมจะกินทุเรียนนะครับ
แกะออกได้ยังไง
แบบนี้เหรอโอ้ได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 ้โอ้